ก่อนเข้าหมายชะโดก็ ลองปลาช่อนนาน้ำท่วมก่อนดีกว่าไป
แกมาก่อนผม
ดู นี่ไง
เจ็ดโดแล้ว เฮ้ยขาดแล้ว เฮ้ยขาดแล้วโดแล้ว เฮ้ยขาดแล้ว
นี่ไง เอาแล้วงานงอกแล้วเอามาประมาณพี่ เฮเคมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีตอนบ่าย 3นะครับ วันนี้ก็
ใช่บอก
มาตีชะโดที่ปาจีนนะครับนี่คนพาเข้าหมายคุ้นหน้าหรือเปล่า วันนี้อยู่กับพี่เจ๋งนะครับแล้วก็พี่โอ แล้วก็รอพี่โยอีกคนนึงนะครับ4 คน แต่ก่อนที่จะรอสมาชิกครบนี่เลย นาน้ำท่วมนะครับ
บ้านเจ๋งเลยครับ
วันนี้อยู่ปราจีนบุรีนะครับวันนี้ก็มาดูกันกับ
อยู
เตรีย่มชุดใหญ่มาวันนี้
เนี่ยครับไอ
แทงออฟฟินครับ 10-20นะครับวันนี้มาเป็นชุดใหญ่เลยฟูโรเป็น50นะครับ PE เป็น PE 3
อ้าวโทรหาแกไม่ติด
ไปก่อนเข้าหมายชะโดก็ ลองปลาช่อนนาน้ำท่วมก่อนดีกว่าไป
แกมาก่อนผมเนี่ยแกอยู่ตรงนี้
แกอยู่ไหนครับพี่ยัง
บอกให้แกปักหมุดมา วัดจุดประสงค์ แกไปไหนของแกวะเนี่ย
แกเอารถใหญ่มานะนี่ใช่ป่ะ
ฮะ
แกเอารถใหญ่มาหรือมอเตอร์ไซค์มา
มอไซค์
โอ้โห
เอาแล้วแกบอกอยู่หลังบ่อตกปลาหลังบ่อตกปลาก็ตรงนี้ แกบอกเอารถใหญ่มาเข้าไม่ได้หรอก เข้าได้ แต่ลานบ่อเราเต็ม บ่อตกปลา บ่อ อ๋อบ่อเล็ก ไม่มีคนเข้า ที่นั่งกินเบียร์ผมประจำ
เออโถ งั้นก็ซื้อเบียร์มากินก่อนเลย
โอ้วันนี้ต้องหาคนเลี้ยงเบียร์เนี่ย
ได้ดิ
ได้ดิ นี่ตีตามร่องไอ้รถไถเนี่ย
นี่มันกัดด้วย แต่เนี่ยไม่แห้วแล้วหรอวะ
อ้าวนะจะ4 โมงแล้ว
ปลานาครับใช้เหยื่อเล็กๆระหว่างรอเข้าหมายชะโดนะครับ เราตีปลานารอ เห็นมีกัดลูกปลานะ ลองดู ไง ไง ตัวปลา มานะครับตีได้ ไม้เดียว ตัวแรก อ่ะตัวแรกจากที่รอเข้าไม้ชะโดนะครับกับพี่ แล้วก็รอรุ่นพี่อีกคนหนึ่งนะครับ เป็นตัวเล็กนะครับสีส้มรอบแรกใช้ไมยราบตีนะครับกัด เหมือนมันตัวมันจะเล็กกว่าเหยื่อมันกัดไม่เข้า เปลี่ยนเป็นตัวเล็กลงนะครับก็โดนเลย กับเซตชะโดนะครับตั้งใจมาตีชะโดนะ แทงออฟฟินครับอันนี้เป็น10-20นะครับยักษ์ฟิน P3 ฟูโรวันนี้ใช้เป็น50นะครับ ไป ดูกันต่อครับ
เนี่ยผม
ต้นสะเดา
อะไรนะ ผมอยู่ตรงทางเข้าวัดเนี่ย
ต้นสะเดา
ตรงต้นสะเดาเนี่ยที่มีนาอยู่ นายโยเลยไปแล้วเหรอ สัญญาณไม่ดีเลย ไม่ นายโยขี่ตามทางมาใช่ไหมครับขี่ตามทางมาเลย ขี่ตามทางมาเนี่ยมันจะมีตรงบ้านกุตเสวัดกุตเสเนี่ยครับบ้านกุตเสวัดกุตเสเนี่ยครับ บ้านกุตเสวัดกุตเสเนี่ยครับ นายโยอย่าเพิ่งขี่เลยไปข้ามสะพานนะเพราะผมจะขี่รถบ่อปลาเข้าไป
ไม่โดน
บ่อปลาบ่อ fishing อ่ะบ่อ fishing อ่ะเนี่ยบ่อ fishing ไอ้เจ้าสำราญเนี่ยนายโยอยู่ตรงนั้นปะ ฮัลโหลครับ
สัญญาณไม่ดีป่ะ
นายโยอยู่ตรงนั้นปะ เลี้ยวซ้ายข้ามสะพานใหญ่เหรอ ไม่ผมเห็นตรงนั้นนายโยถ่ายรูปอะตรงนั้นน่ะ คือนายโยเลี้ยวเข้าไปเหรอ เลี้ยวเข้าไปถ่ายใช่ไหม แต่นายโยขี่ออกมาแล้วก็ขี่ตรงมา เนี่ยผมอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงบ่อตกปลาเจ้าสำราญ ฮะ เดี๋ยวผมปักหมุดให้ดู GP เซ็ตนะครับ เนี่ยปักหมุดมาตรงไอ้ทางเข้าวัดกุศเสกก็ได้ครับผมอยู่ตรงนี้เลย
ปลาเพียบเลยนะครับ หลังจากที่รอสมาชิกครับ เราก็รอดแห้วแล้วหนึ่งตัว
โอ้ยมีมีดมาด้วย นี่แหละต้องฟันต้องเจาะช่อง
โอ้โห
ใหม่ๆอ่ะน่าจะโดด
ไปสตรีมเข้าไม่ได้เลยอ่ะโหมันจะลาด
ทำไม
ขวางประตู
ตรงไหนอ่ะเรา
ตรงวัดโบสถ์อะ วัดดักไม่ได้4 โล
วัดโบสถ์วัดโบสถ์นั่นมันไอ้นี่แล้วไอ้สันติแล้วใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยโรงงานยูไนเต็ด
ตรง เออโรงงานกระดาษอะเหรอ
อ่า
เอออันนั้นมันสันติเล่นกันเละไปหมดแล้ว
อยู่หลังโรงงานกระดาษ เอ้ยเราผมเข้าไปตรงนั้นโอ้โหน้ำมันท่วมมาแล้ว
มันท่วมหมดแล้วมันท่วมจนแบบไอ้นี่แล้วพอผมไปมันก็ปิ่มแล้วตอนที่เอาเรือไปลง
แม่งกัดลูกปลาตัวเบ้อเริ่มเลย
อ๋อเอาเรือไปลงกับพวกนั้นหนึ่งอะนะ
อ่าฮะนั่นแหละสันติ ปาล์มกัดปาล์มเขียวผลมา กลัวมากเลย
ผมลุยเข้าไปข้างในนู้นมา
ข้างในไหน
เข้าเลี้ยวเข้าไปในนี้ว่าแล้วเข้าป่าไป
ก็นั่นแหละตรงนั้นแหละ
แล้วก็เลาะข้างๆไอ้บ่อปลา
อ่านั่นแหละ
จะเห็นคนทอดแหอยู่ข้างใน
ฮะ
มีคนทอดแห
เยสโดแล้ว
<laughs>
เฮ้ยกัดแล้ว เฮ้ยกัดแล้ว เฮ้ยกัดแล้ว
นี่ไงตัวที่สองมาเร็ว
อะไรวะ
ไอ้ตัวนี้ไซส์สวยว่ะลูกพี่
ไว้ใจได้เลย ว่าจะแวะตีตั้งหลายทีแล้วตรงนี้เห็นว่ามีลูกคอกอยู่ตัวสวย
ดูดิไซส์สวยขึ้นมาหน่อยนะครับประมาณ
ผมก็ว่าอยู่
ครึ่งโล
แล้วแกปักหมุดไม่ปักหมุดมาคนนำ
มาแน่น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 ผ่ากอข้าวมาเลยแทงเอาฟินครับ10 20ยักษ์ฟิน PE 3ครับ
ผมมาทางนี้หนึ่งมาทางข้างหลังนี่
ไป หากันต่อ
เลาะคลองข้างหลังมา
ใช่ป่ะ
ได้เลย เออครับ ไปหลงอยู่ตรงไหนมาน้าวดีครับ
สวัสดีครับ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 
เดี๋ยวสวัสดีครับเดี๋ยวไป
ไหนดีกว่า
โอ้โหนึกว่าอยู่ข้างนอกไม่อยากไกลเลย
อ่ะสมาชิกมาครบแล้วนะครับ4คนไปเข้าหมายกันดีกว่า ต้องซอยมันเยอะๆพี่
40เหมือนกันเนี่ย
เราย้ำให้ย้ำไปเรื่อยๆชะโดหรือเปล่าเนี่ย แย่มันเข้าไปเดี๋ยวมันก็ออกมา คอกชะโดแล้วไหนพี่ ใช่ดิ เนี่ย จะไปไหนได้ไม่ใช่อะ มาแล้วครับเฮ้ย ล้างไว้ล้างไว้พี่โยล้างไว้ มาแล้วครับ เอาแล้วงานงอกแล้วตัวแรกของทีมงานนะครับ
โอ้โห นี้ต้องขอบคุณนะเก่งนะ ชะโดนะพาเรามาโดนชะโดนะ
หมายเนี่ยเด็ดสุดแล้ว
เราก็อยู่เฉยไม่ได้เด็ดจริงๆครับผมนู่น
สายโล
พี่โยครับโชว์หน่อยนะครับนี่มาแล้วครับตัวแรกของทีมงานนะครับ
มาแล้วครับผม ใส่ชะโดหนุ่มใช่ไหม
น่ากัดมาก โอ้โหขาด โอ้โห เฮ้ย ตีแหย่เข้าไปในรูนะครับออกมากัด วัด อมไปตั้งกิ๊บเลยหายเลยดูดิ โอ้โหเสียดายนะครับโอเคครับไปตามกันต่อไม่เป็นไร เจ๋งโดนแล้วนะครับเฮ้ยนี่ไง เอามาประมาณพี่ เฮ้เค มาแล้ว เฮ้ย
ตัวที่สอง
ทำไมไซส์มันเล็กลงเรื่อยๆไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวที่หลุดหรอ
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ตัวนี้มันตามกัดเฉยๆ
มันตุ้มใหญ่กว่านี้
กระปอมเอกระปอมเอฮะ
โชว์หน่อยได้พี่
ตัวน้อย ขนาดตัวแค่นี้ยังพามุดป่าเลยป่าตรงนี้ไม่เรื่องเลยวะ
แล้วมุดลงไปเหนียวด้วยนะ
ต้องปั๊มอ่ะไปแล้วครับ
มันต้องปั๊มอย่างเดียว
อีกหนึ่งครับ โอเคครับ เรียบร้อยหมดเวลานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา6:30นะครับ มืดแล้ว ผลประกอบการวันนี้พี่เจ๋งได้ชะโด3ตัวนะครับ พี่โยได้1ตัว แล้วก็พี่โอได้ปลาช่อน1ตัวนะครับ แล้วผมก็ได้ปลาช่อนนา2ตัวนะครับ ก็ถือว่าทีมงานทุกคนที่มาด้วยกันวันนี้ไม่แห้วนะครับ แล้วผมก็ทำชะโด ผมว่าน่าจะมีไซส์แหละ น่าจะ 2-3 โลเลยขาดไปตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะไปที่ไหน กดกระดิ่งไว้รอเลยครับ และนี่คือ 4Story ครับ